ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีหัวชาร์จในรถยนต์เสียบที่จุดบุหรี่แปลงเป็นไฟ ยู เอส บี มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อใหม่นะครับ ยี่ห้อ 1HORA นะครับ เป็นสินค้าจีน ซึ่งก็ออกมาตามๆยี่ห้ออื่นเขานั่นแหละ แต่ว่าเป็นสินค้าราคาถูกนะครับ ก็เลยถือโอกาสรับสินค้ามาทดสอบแล้วก็รีวิวให้ชม ตัวนี้เป็นสินค้าที่สามารถเสียบได้ทั่วไป เสียบได้ทั้ง สิบสอง โวลต์รถเล็ก แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์รถใหญ่นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกดี สเปคก็ตามนี้ ลองดูฝั่งขวานะครับ เป็นรุ่น GAR สองสี่หนึ่ง นะครับ มี ยู เอส บี ซี หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต ส่วน ยู เอส บี เอ สามารถชาร์จได้เร็วสุด สิบแปด วัตต์ ยู เอส บี ซี สามารถชาร์จได้เร็วสุด ยี่สิบ วัตต์ แยกกันแล้วก็รวมกันสูงสุดได้ สามสิบแปด วัตต์นะครับ ก็คือ สิบแปด บวก ยี่สิบ ก็คือ สามสิบแปด วัตต์นะครับ ไม่แชร์กันนะ เป็นอิสระต่อกันนะครับ สินค้ายี่ห้อนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งครับ ในกล่องเขาก็จะมาพร้อมสายนะครับ ถือว่าครบเลย ไม่จำเป็นต้องซื้อสายเพิ่ม ซื้อแค่หัวชาร์จแล้วได้สายมาด้วยนะครับ ตัวหัวชาร์จค่อนข้างดูดี แน่นๆ หนักๆ สีเทานะครับ สวยดี มี ยู เอส บี สีส้ม แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับ เขียนตรงนี้ว่า 1HORA นะครับ ก็จะมีสเปคเขียนตามนี้ ฟอนต์ค่อนข้างคมชัดนะครับ คมชัดดีแล้วก็สวยด้วย ตัวนี้ ค่อนข้างแข็งแรงดี โอ้ แน่นแน่น เดี๋ยวเรามาลองทดสอบอีกทีนึงว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ข้างในจะมีสายชาร์จมาให้ด้วย สายชาร์จตัวนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ เอกสาร คิว ซี แล้วก็ตัวนี้ สายชาร์จเป็นสายชาร์จมือถือ สายชาร์จทั่วๆไป ที่วางขายกันนี่แหละครับ ผมเคยมีสายชาร์จแบบนี้แล้ว สายชาร์จตัวนี้เป็น สาม แอมป์นะครับ สาม แอมป์นี่ก็ถ้าชาร์จ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ ห้า สามสิบห้า ก็ สิบห้า วัตต์ แต่ปกติแล้วเขาจะอัพโวลต์ไปด้วย ถ้าขึ้นเป็น เก้า โวลต์ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ก็ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ครับ ก็ประมาณนี้นะ สาม แอมป์นี่คือความเร็วขนาดท่อ ก็ดูตามสเปคนะ ถ้า สาม แอมป์ตามนี้นะครับ ที่เขาบอก สาม แอมป์คูณห้า แล้วก็ถ้าเกิดเป็น สิบสอง โวลต์ก็ไม่ต้องถึง สาม แอมป์หรอกครับ ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ก็จะได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ สูงสุดที่เขาสามารถทำได้ตัวนี้ เฉพาะพอร์ต ยู เอส บี ซี นะ ก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์หรือ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ฉะนั้นสายตัวนี้ สาม แอมป์ก็เหลือเฟือ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเต็มท่อก็ได้นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์เนี่ยก็ สามารถที่จะขึ้นถึง ยี่สิบ วัตต์แล้วนะครับ มาทดสอบนิดนึง ผมจะไม่ได้ test ในรถให้ชมนะครับ จะเป็นการ test หรือทดสอบกับหัวแปลงแบบนี้ ผมมีหัวแปลงจากไฟบ้าน ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดก็คือ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ตามสเปครถเล็กเลยนะครับ แต่ตัวนี้เอามาทดสอบจริงๆก็ สิบสอง โวลต์ กี่แอมป์ก็ได้ ตัวนี้เสียบกับอะแดปเตอร์ทั่วไป สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นี่แหละครับ ก็ได้ครับ เป็นเอาไว้เสียบทดสอบนะ ผมจะแค่ทดสอบความแน่น โอ้โห แน่นดี แน่นดี ถือว่าแน่นดีครับ เนี่ย แน่นดีนะ ใช้ได้ ตัวนี้จะมีความหนืดๆอยู่เสียบเข้าไปเนี่ยก็จะกว่าจะกดลงได้ก็แน่นพอสมควรนะครับ ต้องใช้แรงพอสมควร ถือว่าความแน่นใช้ได้ โอเค ส่วนนี้ แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็แน่นครับ พอมีไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แน่นดี โอเค ตรงนี้จะเป็นไฟสีฟ้านะครับ สวยดี เป็นการบอกว่าสตาร์ทรถแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณสตาร์ทรถปึ้นขึ้นมา คุณก็จะเห็นไฟตรงนี้เป็นวงกลมสีฟ้าอมน้ำเงิน ออกน้ำเงินหน่อย ก็สวยดีไปอีกแบบนะครับ เขาจะมี สอง พอร์ตนะครับ พอร์ตล่างเนี่ยเป็น ยู เอส บี A ก็คือ สิบแปด วัตต์ พอร์ตบน ยู เอส บี C ยี่สิบ วัตต์นะครับ ผมจะทดสอบความเร็วให้ชมเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ผมจะทดสอบด้วยอุปกรณ์วัดไฟเหมือนเดิมนะครับ ยู เอส บี C ก่อนนะ ผมจะทดสอบแบบนี้เลย เสียบ ยู เอส บี C นะครับ โอเค แล้วทดสอบความเร็วเลย ปกติแล้วถ้าเร็วได้เนี่ย อื่นๆเขาได้อยู่แล้วนะครับ มาดูว่า power bank ที่ตอนนี้ power bank มีไฟอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะดึงไฟได้เร็วแค่ไหน มาดูกันนะครับ ตอนนี้ power bank ดึงไฟอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ครับ ประมาณ สิบสอง โวลต์ ตามสเปคนะครับ หนึ่งจุดแปด แอมป์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง วัตต์ อุ๊ เกินสเปค ปกติเขาบอกว่า ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเกินสเปคครับ ใช้ดี power bank ตัวนี้ชาร์จได้ดึงเต็มๆเลยนะครับ ที่เขาบอกว่า ยี่สิบ ก็คือเต็มนะครับ ลองทดสอบกับช่อง ยู เอส บี เอ นะครับ โอเค ทำงานแล้ว ผมก็จะให้ power bank ดึง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย power bank เขาดึงแรงดีนะครับ จะเสียบกับ power bank แบบนี้เลย ตอนนี้ก็เริ่มดึงไฟแล้วครับ ลองสังเกตดู สิบเอ็ดจุดเก้า เช่นเดิมนะครับ ยู เอส บี เอ สิบแปดจุดสี่ สูงสุด ก็ถือว่าเต็มแม็กครับ เขาสามารถจ่ายไฟได้เต็มๆ เพราะว่าซอสก็คือตัวแปลงจากไฟบ้านเนี่ย เขาจ่ายไฟได้เต็ม เพราะว่าตามสเปค ตัวนี้มา สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ แน่ๆอยู่แล้ว เรา ยี่สิบ วัตต์ ฉะนั้นมาจ่ายให้พวกเนี้ย ยี่สิบ วัตต์ หรือ สิบแปด วัตต์ มันสบายๆ ก็จะไม่มีจำกัดในเรื่องของการแชร์โหลดอย่างอื่นเหมือนอยู่ในรถ ผมก็ถือโอกาสวัดทดสอบแบบนี้ให้ชม มันแม่นยำกว่านะครับ ลองทดสอบตัวอื่นบ้าง ผมทดสอบกับ power bank ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่า โอเค ตอนนี้เขาดึงไฟอยู่นะครับ โวลต์ก็จะได้ประมาณ เก้า โวลต์นะครับ ขึ้นอยู่กับ power bank นะ เข้าใจว่าเป็น ยู เอส บี เอ ก็เลยดึงแค่ แปดจุดเก้าเก้า หรือ เก้า โวลต์ แต่ก็กำลังวัตต์เท่ากันนะครับ สิบแปด วัตต์ ถือว่าเป๊ะ เต็มเป๊ะนะครับ ตอนนี้จะเป็นการลองทดสอบชาร์จหูฟังแล้วครับ โอเค ชาร์จได้ครับ ตัวนี้ปกตินะครับ มือถือเครื่องนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูว่าชาร์จได้ไหม อ่า ชาร์จได้ครับ ตามนี้เลยนะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมือถือดึงเองครับ ลองใช้ ยู เอส บี ซี ชาร์จหูฟังครับ โอเค ขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับ กระพริบสีส้ม ตัวนี้ใช้ได้ชาร์จได้ ลองชาร์จหูฟัง Halo ครับ Halo ตัวนี้ก็ สามารถที่จะ ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไฟขึ้น ไม่มีข้อจำกัดอะไรในการชาร์จถือว่าโอเคครับ เยี่ยมใช้ได้ ลองชาร์จด้วย ยู เอส บี to Micro ยู เอส บี ตัวนี้เป็นเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อ่า ชาร์จได้ ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ โอเค ส่วนอื่นๆ ลองชาร์จเครื่องเสียงเครื่องแปลงบลูทูธนะครับ อ่า โอเค ชาร์จได้ ไม่มีปัญหากับกรณีที่ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆนะครับ มาลองอีกมุมหนึ่งบ้าง ผมจะลองชาร์จ อุปกรณ์ที่เป็นไฟฉายนะครับ สมมุติว่าคุณมีไฟฉายติดรถนะ แล้วคุณต้องการที่จะชาร์จไฟฉายในรถนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี เอ ตัวนี้เป็นไฟฉาย โอเค ชาร์จได้ ปกติควรจะเป็นสีแดงแต่ไฟเขาเต็มอยู่นะครับ ถัดไป ลองชาร์จ จี พี เอส ครับ กรณีที่คุณติด จี พี เอส ในรถนะครับ อ่ะ โอเค ชาร์จได้ครับ ตรงนี้ จี พี เอส ก็ชาร์จได้นะครับ ลองชาร์จ จี พี เอส โมเดลอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับ อ่ะ ไฟแดงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ ก็สามารถชาร์จได้ โอเค ชาร์จอุปกรณ์ประเภทปากกา iPad ครับ ตัวนี้เป็นปากกา iPad นะครับ อ่า ชาร์จได้ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ครบ ถือว่าหัวชาร์จรุ่นนี้ที่เป็นหัวชาร์จ one Hora นะครับ สามารถชาร์จได้ครบทุกอุปกรณ์ ความเร็วในการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี ของหัวชาร์จตัวนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ ส่วน ยู เอส บี เอ คือสูงสุด สิบแปด วัตต์ครับ ทดสอบแล้วผ่าน ดึงไฟครบเต็มเปี้ยเลยนะครับ ผมใช้ทั้ง power bank ในการดึงกระแสไฟลองทดสอบดู แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็สามารถชาร์จได้ตามที่เขาต้องการไฟอยู่ณขณะนั้นนะครับ ยืนยันให้ว่า one Hora ตัวนี้วางขายในร้านค้าออนไลน์ตามลิงก์ใต้คลิปผมใส่ไว้ให้แล้ว ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สเปคคุ้มครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็เต็มเป๊ะเลย ยี่สิบ วัตต์นี้ชาร์จ iPhone สบายๆ ส่วน สิบแปด วัตต์ก็ชาร์จ Android หรือ iPhone ก็ได้ตามชนิดนะครับ มี สอง พอร์ตนะ ยู เอส บี เอ หนึ่ง แล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง นะครับ ไอทีประจำบ้านเอามาทดสอบให้ แล้วก็ยืนยันให้ว่า one Hora ก็ไม่เร็วครับ แน่นดี แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ร้อนนะ เท่าที่ทดสอบดูก็ปกติดี สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะทดสอบแล้วตอบให้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ